เฮ้ยบรรยากาศตอนนี้คือ มันเหมือนกับมันกำลังอาละวาด
โอ้โห
มันกำลังอาละวาด
มันอยู่กับคอย
ไม่ต้องกลัว Jubjang ฉันจะไปช่วยเธอ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงวันนี้ผมจะมาเปิดฟลอร์
อะไรอ่ะ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเอาไม่ห้ามกันหน่อยหรอ
หุบปากเลยนะ
ไม่กำลังฟังไงชอบ
อ้าว เออรอฟังอยู่เนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยว
เอา
อะไรขนาด
คุณรับฝาก
เปลี่ยน
นั้นล่ะ
ความรักจากใคร
นี่ดูฉันแต่งตัวซะก่อนวันนี้เนี่ยเราจะมาผจญภัยในเกม Devour กันอีกครั้งหนึ่ง
เย้
จะบอกว่าคำสาปของอาซาเซลนะคะยังคงไม่หายไปค่ะแล้วก็เพิ่มความหลอนแบบต่อเนื่องซึ่งในครั้งนี้นะคะเราจะมาตามหาเพื่อนของเราที่เขาเนี่ยอยู่ในโรงฆ่าสัตว์ได้ข่าวว่าในโรงฆ่าสัตว์แห่งนี้เนี่ยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นด้วยนะทุกคน
เพื่อนฉันเป็นหมูเหรอ
ทำไมอ่ะ
อาจจะใช่อาจจะหมูกรอบหรือว่าหมูสามชั้น
อืม หิวเลย
ทุยไม่ใช่เพื่อนของเราเนี่ยดันไปอัญเชิญปีศาจในโรงฆ่าหมูยังไงล่ะ
โอ
มันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วดูข้างหลังสิข้างหลังของเราเป็นศพหมูที่เน่าแล้วคงไม่มีใครมาที่นี่มานานแล้วล่ะ
้ เห็นแล้วจะอ้วกอ่ะดำเชีย
เออ เอาไปย่างน่าจะอร่อย
เฮ้ย
ไดเอทไงไดเอท
หน้าพี่ไม้ได้ดูอยากกินนะ <laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นพวกเราเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์กันดีกว่าไปดูเนื้อเรื่องต่อไปของ
อยากกินมากบอกตรง
Devour กันค่ะ
ยาฮ
ไป
พร้อมเลย
ู
โหนี่มันอะไรเนี่ย
Chicago, USA.
ในชิคาโกสหรัฐอเมริกาสมาชิก
Cult member Nathan Kasongo has returned to the slaughterhouse he worked at in his youth.
ลัทธินาธานคาซองโกได้กลับมา ที่โรงฆ่าสัตว์ที่เขาเคยทำงานในวัยเยาว์
Determined to summon the demon Azazel,
ที่นั่นนาธานพยายามอัญเชิญปีศาจอาซา เซลขึ้นมาด้วยการใช้หมูเป็นๆและนำมาเป็นเครื่องเส้นสังเวย
Nathan uses live pigs as sacrifices to perform the ritual.
เฮ้ยหมูมันกินกระดูกอะ
And as his body
เงียบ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 
และเมื่อร่างกายของเขาทรุด
wastes away,
โทรมลงตอนนี้นาธานมีเพียงความหิวโหย
he is plagued with a hunger that cannot be satisfied.
ที่ไม่อาจถูกเติมเต็มได้
You've tracked your friend down,
คุณกำลังตามหา เพื่อนของคุณจนพบ
hoping to reverse the ritual and put a stop to the bloody carnage.
และหวังว่าจะหยุดการ นองเลือดครั้งนี้ เราจะรอดไหมเนี่ย
ฉันไม่อยากหยุดแต่ฉันอยากกลับบ้านมากกว่า
นี่คือเพื่อนของเราใช่ไหม ไม่อยากเขาเป็นเพื่อนเลย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย เฮ้ย แล้วใครพาเรามาส่งเนี่ย โอ้โหเป็นรถขนของอะ
ๆ
ฉันส่งนายแค่นี้นะฉันไปละ
บางทีก็งงไอ้เพื่อน กลุ่มนี้นะ
เฮ้ย
เออ
นายเป็นเพื่อนที่แสนดีจริงๆและนายทิ้งรถไว้ตรงนี้ด้วยแล้วอุดทางออก
โอ้โห
แล้วเราจะออกยังไงอะ
นั่นน่ะสิเพื่อน มีเพียงทางเดียวที่เราจะออกได้นั่นก็คือการทำลายพิธีกรรมเส้นสังเวยนั่นเราจะต้องการหยุดการนองเลือดนั่นให้ได้เข้าใจไหม
โอเคอุ้ย
เข้าใจ
แต่ก่อนอื่นที่เอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
มันมีหมูตาแดงอะ
หม
หมูพวกนี้ต้องเป็นหมูติดเชื้ออย่างแน่นอนเลยที่เขาบอกว่า
ู หมูทำเอง
เจ้าตัวนาธานเนี่ยเขากินอย่างไม่สิ้นสุดและนี่อาจจะเป็นอาหารสำรองสำหรับเขา
โอ้
โอ้
ผมว่าใช่
โอเคเราต้องการกุญแจกรงหลังบ้านถึงจะมาสามารถเปิดไอ้กรงหมูนี้ได้นะ
โหต้องหาที่ไหนวะเนี่ย
โอเค
แล้วรอยเลือดเต็มขนาดนี้ฉันไม่มั่นใจว่าที่นี่มันเกิดอะไรกันแน่
โอ้ย มันเหม็นน่ะที่เนี่ย
โรงฆ่าสัตว์ไงโอ๊ย ไปหัววัวอุ๊ยเตะหัววัว
เอาแล้วเตะมันทำไมยังแตกเลย
มองไม่เห็นนี่
อย่าทำเสียงสิทุก
วิ่งเลย
ฉันสงสัยอย่างหนึ่งอะกลิ่นที่เราได้กลิ่นตอนนี้นี่คือกลิ่นศพหมูหรือว่าอะไรอะ
คน อาจเป็นกลิ่นปากฉันฮ่า
โอ้ เฮ้ยนี่อะไรน้ำมันเพื่อนดูดิ
ไหน
ข้างหลังนายเนี่ย
นี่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 
เฮ้ย ฉันว่ามันต้องใช้งานทักอย่างแหละนี่ไง
ฉันไม่เห็นมีน้ำมันอ๋อ อาจใช่นะ ที่นี่เนี่ยมันเป็นโรงฆ่าสัตว์ยังไงล่ะไม่แน่นะว่าสิ่งที่เราต้องทำอาจเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องจักรฆ่าสัตว์ก็ได้
อืมเก็บไปเลย
อืม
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 ฉันเจอกล่องปฐมพยาบาลด้วยครับ
อาหยิบเลยครับผมอุ๊ยอย่าเตะดิ
แถวนี้เนี่ยดูทิ้งร้างมานานแล้วด้วย เฮ้ยค่อยๆเปิด โอ้ my god
นี่มันเล้าหมู
เฮ้ย ดูวัวในนี้ดิแห้งตายหมดเลย
โอ้โห
โอ้โฮ
มันแห้งตายหรือ
โดนหมูกินหรือ
โดนแทะไปหมดแล้ว
มันถูกแทะ
เปล่า
ไม่แน่ใจกระดูกมันแหลมออกมาด้วยอะ แต่ละกรงนี่มีซากสัตว์เต็มไปหมดอะ และฉันเจอน้ำมันกับกรงหมูที่มีกองขี้อยู่
อ
ไป
โอ้โหี ถ้าเราอยากเข้าไปจะต้องใช้กุญแจกรง3แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นกุญแจกรง5
เราข้ามไม่ได้เหรอ
เออ
ฉันกระโดดข้ามไปได้ไหม
เรายกขาข้ามได้ไหม
เออเรายกขาข้ามไปไม่ได้เหรอโอ้โฮอ๋อทางที่เรามาเมื่อกี้
เปิดทางหนีทีไล่ไว้ก่อนนะทุกคนเอ้ยฉันเจอเอกสาร
เอกสารว่าไงมั่ง
ว่าไง
ในเอกสารนี้เขียนถึงวิธีการทำหัวหมูสูตรพิเศษ 1. เอาขนตาจมูกและสมองออกมา 2.
อื้อฮือ
นำไปแช่ในน้ำเกลือประมาณ2ชั่วโมงถ้าเปลี่ยนน้ำเนี่ยให้ใช้แช่ประมาณ 3-4 ครั้งสะเด็ดน้ำและนำลงไปในหม้อเติมน้ำเย็นลงไปให้มิดหัวหมูและจากนั้นเคี่ยวประมาณ 3-4 ชั่วโมง จนกว่าจะนุ่มก็จะอร่อย
อื้อฮือแบบว่าดูดเนื้อจุ๊บๆๆเลยนะไม่ต้องเคี้ยว
ใช่
จุ๊บจ้าบนะ
ฉันว่านะ
หิวอะ
อันนี้เป็นสูตรที่พวกเราอาจจะเอาไปทำตามได้ถ้าพวกเรารอดไปจากที่นี่
ฮะ
ว่าไงครับ
ฉันเจอช่องระบายอากาศครับ
เอาดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
ไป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 
น่าจะเข้าได้ทางเดียวแหละ
เราเข้า
นี่เป็น
เฮ้ย
มาได้นี่ยัง
ห้องชำแหละ
หมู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 
แปลกเลย
หมู
หมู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 
เฮ้ย
ไหนไหนไหน เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
หมูมันรุมกินกระดูกคนน่ะเฮ้ยพวกหมู
หมูกินคน
เราทำไงกับมันดี เฮ้ย
เฮ้ย
มันหนี
มาทางนี้ทางนี้เนี่ย
ตรงนี้มันปิดอะดิเราต้องการกุญแจ
มุดรูหรือเปล่า
นี่ไงทางที่หมูไปนี่ไง
เฮ้ยเพื่อนทางนี้หมูวิ่งมาทางนี้กันน่ะ
งั้นเราตามหมูไปไหม อุ้ยรอยเลือด
มีทางลง มีทางลงกับทางท่ออะเราลงข้างล่างก่อน
ลงก่อนแล้วกัน
ทางลงอาจมีกุญแจก็ได้นะ เอ๊
กุญแจอะไรไม่เห็นมีเลย
หาอะไรไม่เจอเลยฉันเจอเอกสารอีกแล้ว
ว่าจังไหนอะ
สักพักคุณก็จะชินกับเสียงโอดโอยของพวกหมูที่กำลังถูกเชือดเหมือนกับที่ฉันชินอยู่ในตอนนี้มันฟังดูแปลกๆนะแต่ฉันแอบอิจฉาพวกหมูนั่น
โอ้
ที่ไม่มีงานต้องทำไม่มีอะไรต้องกังวลแค่กิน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 ไปวันๆเหมือนไม่มีอะไรสามารถที่จะทำให้พวกมันอิ่มได้ ถึงอย่างนั้นก็เถอะฉันก็พอรู้ถึงความรู้สึกว่ามันเป็นยังไง
แต่มันจะโดนฆ่านะ
อืม
แต่ไอ้เจ้านั่นน่ะเพื่อนของเราที่ชื่อนาธานมันกินแล้วไม่รู้จักอิ่มเลยนี่นา
ใช่
สงสัยเขาจะเป็นหมู
มันก็กินหมูเป็นตัวตัว
งั้นเรา
โอเคถ้าอย่างนั้นพวกเรา
พ่อ
เข้าไปในช่องท่อระบายอากาศนี้แล้วกัน
โอเค
อุ้ยแสงไฟ
อะไรอะ
เข้ามาทุกคนเข้ามา
เฮ้ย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 
แสงไฟอุ้ย
เฮ้ยอะไรข้างบนอะ
ฉันจะกิน กินเข้าไปอีกกินเยอะๆไปเลยนะ
กินอะไรอะกินด้วยดิ
ไม่รู้มันถือหน้ากากด้วยเป็นหน้ากากเหมือนหน้ากากหมูอะทุกคน
อืมคล้ายๆกากหมูหรือเปล่า
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนดิ นี่นาธานใช่ไหม นาธาน
ไปคุยกับเขาได้ไหม
ว้าย
โอ้ย
อะไรอะอะไรอะ
มันคลานไปแล้ว
นาธานกลายเป็นอะไรไปแล้วน่ะ
บ้าจริงมันคลานเข้าไปในท่อนี้ฉันจะลองเข้าไปดู
อุ๊ย
รอด้วยรอด้วยฉันไปด้วย
นาธาน
ไหน
นาธาน
ไม่มาดูห้องนี้ก่อนเหรอ
ไปนาธาน โอ้โห ทุกคน
อะไรอะ
เฮเลอร์
ในนี้ไม่มีนาธาน แต่มี
มีแต่อะไร
อุ้ย
ผีปอบ
อะไรอะ
มีผีปอบเข้าไปดูดิ เห็นไหม
อุ้ย
ยังไม่เห็น
มันมีตัวอะไรไม่รู้ที่เป็นศพอะ
อะไรนะ
หน้าตามันน่ากลัวมากมันเป็นครึ่งตัว
น้อง น้องเขาจะไปไหนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
น้องเขาไปไหนอ่ะ
ไฟฉายส่องไฟฉายส่องมัน
ยิงไฟฉายใส่มัน
เฮ้ยมันทิ้งกระดูกไว้ด้วยอะ
อ้าว
กระดูกนี่คืออะไรอะ ดูเหมือนว่า
นี่ได้ กุญแจกรงขัง
ฉันรู้สึกว่ากระดูกนี่มันยังมีความเป็นเลือดแล้วมีกลิ่นอยู่ รู้ละไม่แน่นะว่าเราอาจใช้กระดูกนี่ในการล่อหมูได้
อ๋อหมูพวกนั้นมันกินศพนี่
เพื่อทำพิธีเหรอ
นี่ไงเราฉันได้กุญแจกรงขังที่แบบขังหมูอยู่
ใช่ กล่องที่เท่าไหร่พี่ไหม
สองสอง
ไปงั้นพวกเราลองไปดูกัน
ไอ้
ผมลองเติมน้ำมันดูนะ
โอเค
มันมีที่เติมน้ำมันเนี่ยโอ้ตรงนี้มันมีดาวห้าแฉกด้วย
ข้อ
จริงอะดิ
แป้งฉันคิดว่าคือ นาธานมันกินหมูไม่มีมันหยุดใช่ไหมไม่แบบ
ใช่
เราก็เอาหมูเขาอะมาฆ่าทิ้งมันก็จะโกรธ
อ๋อ
อุ้ยเครื่องทำงานแล้ว
อ๋อ
มันก็จะอดตาย
พี่
เออใช่
มันอดตาย้ปะ
โอ
โอ้ยเครื่องบดแบบนี้นี่มันน่ากลัวชะมัดเลย
กินหมูไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์เลยนะ
บดทิ้งเลยเราบดทิ้งเลยไม่ให้นาธานกิน
เราเอาหมูติดเชื้อพวกนั้นหมดทิ้งให้หมดโอเค
แต่จุ๊บแจงจะเป็นหมูเหรอ
งั้นจังหวะนี้ สิ่งที่เราต้องตามหานะ
<chuckles>
เราวางแผนกันก่อน นาธานเนี่ยมักจะโกรธตลอดเวลาเวลาเราใช้เครื่องเซ่นสังเวยซึ่ง
เฮ้ยเพื่อน เขาโกรธทำไมอ่ะ อ๋
ครั้งแรกเราจะหาหมูตัวแรกมาสังเวยก่อนและจากนั้นจะหาหมูทีละ3ตัว3ตัว3ตัวเป็นจำนวน3ครั้งเพื่อที่
อ
จะมาทำให้ครบ10ตัวโอเคนะทุกคน
Yes sir
โอเค
โอเค
นี่ไงตัวแรกอ่ะ
งั้นไปเปิดกรงสองก่อนมีกรงสองเปิดเลย
ไหนคือตัวแรกไหน
เนี่ย นี่ใส่หน้ากากอยู่เนี่ย
จุ๊บแจงเหรอ
ฮะฉันเหรอ
ใช่นี่คือหมูตัวแรกใช่เราจะ
จุ๊บแจงคือหมูตัวไหน
เครื่องมันไม่ดุฉันหรอกมันกินแต่หมูอุ้ยน่ากลัว
ทำการบูชาอยู่
อ้า
จุ๊บแจง
แล้วนายเอาฉันลงมาปั่นเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้ย Jubjang เล่นตามน้ำอ่ะ คือ roleplay เกินอ่ะ
เออต้อง roleplay แซบเลยนะ
เฮ้ย นี่ไงห้องฟรีที่เราเข้าไม่ได้ใช่ปะก่อนหน้านั้นอ่ะ
ใช
อ่าเฮ้ย
่
ว้าว
เจอถังน้ำมัน
เฮ้ย
ในนี้มีกล่องปฐมพยาบาลด้วยครับ
ฉันเก็บก่อน
ลองเปิดประตูห้องนี้ดูแล้วกัน
เราเปิดไว้หมดเลยนะ
โอเคเปิดทางหนีทีไล่ทุกห้องไว้เลย อ๋อตรงนี้เป็นห้องเฉือนเนื้อที่เราเข้ามาก่อนหน้านั้นมีถังน้ำมัน 1ถังด้วย
นี่สวัสดี
โอเคผมเก็บมาฮะ
โอเคครับ
เก็บแล้วไปโยนไว้เลยโปรยโปรย
ฉันไม่รู้ว่านาธานหายไปไหนแล้วนะแต่ตอนนี้พวกเราควรที่จะหาหมูตัวแรกก่อนพี่ไหมกรงของนายกรงที่เท่าไหร่
เบอร์สองเบอร์สอง
นี่เบอร์นี้
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย้
เย
เปิดแล้วกัน ขอ
เฮ้ยหมู
โอ้ยเดี๋ยว
กินขี้อ่ะนะ
วิ่ง
อย่าเพิ่งไป
นายเอาให้มันกินดิ
เอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อน
อ่า
โอ้อ๋อ
ฟุดฟิดฟุดฟิด นี่มันเนื้อสดๆเลยนี่นา
อ๋อ
ได้มาแล้ว
โอ้ยหมูที่นี่
โอ้โห
มันเป็นหมูกินเนื้อคนนี่นามันก็เลยถึงว่า
นายหิ้วคอมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ติดจับเรา
เออมันจะตายแล้วเนี่ย
ฮะ
อ่าสรุปน้อง
ฉันไม่รู้ว่าจะเที่ยวแบบไหนมันทารุณเกินไปเหรอ
เออทารุณอยู่อ่ะ
สรุปน้องตายแล้ว
ดูทารุณแต่ไม่เป็นไรหรอก
โอเค let's go เราจะต้องเอ้ยฉันได้ยินเสียงหืดหอบ
ไปเลย
ไหนได้ยินไหม
มือทอบ
ได้ยินได้ยินได้ยินหืดหอบ
ข้างบน
ตรงไหน
ข้างบนหัวเราเนี่ย
เฮ้ย นาธาน
เฮ้ย
นั่นนายเหรอ โอ้โห ตัวบิดเบี้ยว ตอนนี้นายยังไม่อาละวาดใช่ไหมเพื่อน
โอ้โห
ยังไม่อาละวาด ฉันไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว แล้วดูหน้ากากของเขาสิ มีเหล็กแหลมนี่คือเรื่องซอ
โอ้ โห
นายว่าเขายังรอดไหม
โอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
เอาไงเอาไงเอาไง
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
ไม่รู
ฉายแส้งฉายแสง
ฉันจะสวมหน้ากากเพื่อออกล่าทุกคน
หนีดีกว่า
ช่วยกันพี่ช่วยกันอย่าทิ้งกันดิเฮ้ย
ยิงไฟยิงไฟใส่มัน นี่นะ
โอ้ยยิงไฟใส่มัน
โอเคตอนนี้ทุกคนไปรวมกันที่ห้องทำพิธี
เออ
ไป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 
เขาสงบเขาสงบสงบแล้วสงบแล้ว
ไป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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าคุณมาถูกทางกันไหม
ไม่รู้ฉันเข้ามาทางห้องฟีดอะ
มา
โอเค
Jubjang เลยเลยห้องฟรีซมา
แป๊บนึงฉันเจอผีคาน
เอาไปไหนน่ะ
โอเค เอาละนะ ฉันได้หมูมาแล้วตอนนี้เราจะเอาหมูติดเชื้อที่แขวนไว้ แบบนี้
หมูเอาหมูติดมันได้ไหม
เรียบร้อย
เอาหมุนลงมาเลยนะ
หมูที่มันหมูที่มันจะแขวนเสียดาย
อ่ะฉันหมุนฉันหมุน ฉันหมุนแล้วเพื่อน
เอาหมูลงไป
อ๋อน้องลงมาแล้ว
โอ้ ยฉันทำอะไรผิ ต
เรียบร้อย
เยี่ยม
โอเคเติมน้ำมันเลยนะ
เติมต่อเลยครับเติมอย่างต่อเนื่อง เฮ้ยฉันได้ยินเสียงโหยหวนอะจากนาธาน ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่
เหมือนอยู่
มันกำลังคลั่งมันกำลังคลั่ง
อ้า
เราอยู่รวมกันอยู่รวมกันก่อนอยู่รวมกันก่อน
อยู่รวมกัน
ระวังระวัง
ฉายแสงคนเดียวไม่รอดแน่เราต้องฉายหมู่คณะ
โอเคฉันจะลองมุดไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะไปหากระดูกเพิ่มนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่
ฉันมีกระดูกอยู่อันนึงนะ
อ้าว jubjang มีเหรอกระดูกอ่ะ
ว่างๆหาของทำพิธีมาไว้ในห้องด้วย
มี
หนึ่งสองสาม
ได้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 
ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือกระดูกกระดูกสำคัญที่สุด
ฉันมีหนึ่งตอน
โอเค
jubjang เอากระดูกต่อนไปวางทิ้งไว้ในห้องทำพิธีก่อนไหมหรือว่าไงวะกลัวหาย
วางไว้ในห้องทำพิธีก่อนก็ได้จุ๊บแจง
เอางั้นเหรอ
เฮ้ยถ้าเกิดหมูเดินมากินทำไงอ่ะ
หาม นั่นดิ
เออ
อ๋อเออว่ะ งั้นเราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห้องตัวนี้เปิดได้มีทั้งสองห้องแน่เฮ้ยกุญแจ
คุณอยู่ไหนกันเนี่ย
เยี่ยมกุญแจกองหนึ่ง
ไปไปไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปจับหมูแล้วเอาขึ้นมาเลย
ได้
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเพราะ
เสียงอะไรอะ
ห้องฟรีมันปิด
เสียงอะไรอะ
ห้องฟรีมันปิด
เอา
เฮ้ยนาธานควบคุมห้องฟรีได้เหรอ
อุณหภูมิเราเปิดประตูทิ้งไว้นานๆนะอุณหภูมิมันออกหรือเปล่า
สวยแล้วไง ไม่แน่ใจอะมาทางนี้พี่ไหม
พวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
ฉันจะลอง
มันอยู่ในท่อ
อยู่ในท่ออยู่ท่อ
เข้าไปในท่อหลายๆที่ดู โอ้ยมันมีทางแยกสองทางอะ ทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้เจอกุญแจอีกแล้ว
โอ้
อ่ะเก็บมา
กุญแจกรง
โอ
สี่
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 สองตัวแล้วนะ
แต่เรามีกระดูกแค่ต่อนเดียวอะดิ
เฮ้ยเสียงอะไร คือหอบเสียงคือหอบมาจากด้านล่างมันกำลังปีนขึ้นมามันกำลังปีนขึ้นมา
โอ้แล้วทำไงอะ
เฮ้ยไปแอบในนี้ได้ปะไปแอบในท่อไปแอบในท่อ
หามุม
ฉายฉายพี่ไม้ฉายฉายช่วยกันช่วยกัน
หามุมฉายฉายฉาย มุมฉาย
ไปวิ่งวิ่ง
เออ
สู้สู้สู้
โดดฆ่ามัน ฆ่าไม่ได้โอ้
พี่แจงอยู่ในกรงแจงอยู่กรงหมู
โอเค
กรงที่สี่อยู่นี่
โอเค
ตอนนี้ฉันอยู่ในห้องทำครัวน่าจะเป็นห้องอาหารฉันเจอกุญแจอีกแล้ว กุญแจกรงที่สาม
โอ้โหกุญแจครบเลยนะ
ฉันกำลังกันหมูอยู่
ไหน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 
เข้าไปนะ
กินเดี๋ยวผมวางน้ำมันไว้ตรง
ตอนนี้
อี
หน้าห้องฟรีนะมาเอาด้วย
ฉันไม่อยากให้แกไป
อ่า
เลย
วางทิ้งไว้เดี๋ยวผมทำภารกิจ
ได้กลิ่นหอม หอมหวนชวนดม เหมือนเนื้อสดๆที่เจ้านายเคยให้ไว้ โอเค jubjang
ผมเลยเทเลย
ไปโอเคได้หมูสามตัวแล้วครับ
โอเคงั้นไปเจอห้องพิธีเลย
นิทานอีสป
อืมเดี๋ยวใครจะเป็นศพ
อันนี้ไปไหนวะเนี่ย
เรียบร้อยตอนนี้น่ะ ไอตัวนาธานมันเข้ามาในห้องฟรีซฉันไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาตรงที่เราอยู่หรือเปล่า
งั้นไปปิดประตูเลยนะไม่ให้มันเข้า
ปิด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 
โอ้โห
เฮ้ย
เอาหมูลงกันนะ
เอาลงเลยเพื่อน
เอาลงเลย ลาก่อน
บ๊ายบาย
เตรียมตัวได้เดี๋ยวฉันใส่น้ำมันเพิ่มพวกนายต้องเร็วหน่อย ก่อนที่นาธานมันจะคำราม
ได้เลย
สองตัวแล้ว
โอเคเรียบร้อย
ฉันยืนรออยู่กับ Jubjang
มา มาอีกมาอีกใส่น้ำมันใส่น้ำมันฉันแขวน
พี่กิดดูประตูให้หน่อยนาธานมาหรือเปล่าไอ้
ไม่รู้แต่เสียงอยู่ใกล้
มันคลั่งแล้ว สวยแล้วฉันขึ้นไปข้างบนฉันขึ้นไปข้างบนนะ
ฉันแขวนแล้วฉันแขวนแล้ว
เอาหมูลงกันนะ
ลงเลยเพื่อน
ไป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  โอ้มองซ้ายมองขวามองซ้าย
เออ
มองขวา เรียบร้อย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
งับ มาพร้อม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 
สักครู่นะ มาแล้วน้ำมันกำลังใส่อยู่ครับกำลังใส่อยู่ ฉันไม่อยากให้พวกแกเอาหมูของฉันไป มีสิทธิ์ที่ฉันจะโดนสูงมากฉันเข้าไปแอบในกรงแล้วกัน
มันคลานมาในท่อ
ฮะอุ้ย
เฮ้ยมันค้ามไปข้างบน
งานเข้าแล้วพี่ไม้โดน
โอ้ my god
แอะ ว้า
กระเป๋าพยาบาลพร้อม
เฮ้ยมันหายได้เปล่า
เฮ้ยทุกคน
โอ้โห
มันเลิกข้างแล้วพี่มันเลิกข้าง
มันเข้ามาในโลกไหนไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นยังไงเอ้ย แกตาย
ฉันหายเข้ามาในอีกมิติหนึ่ง
พวกแกจะต้องตาย
อย่าไปใกล้มันพี่
ฉันจะต้องช่วยพี่ไม้ก่อนเอาพี่ไม้หายไปเลย
ฉันหลุดเข้ามาในอีกมิติหนึ่ง
แล้วไอ้เลือดนองเลือดพี่ไม้นี่คืออะไรอุ้ย ทุกคน เลือดของพี่ไม้กลายเป็นเลือดต้องคำสาปไปแล้ว
มิติลี้ลับ
โอ้โหมันเข้าท่อด้วย
โอ้ย โอ้มันเข้าท่อจริงด้วยอะ
เออ
คนเวลาทุกคนตายจะเข้าไปสู่อีกมิติหนึ่งนะต้องฆ่าไอ้ตัวคานเพื่อออกมา
จริงไหมเนี่ย
จริง
มิติพิศวง
คุณลองตายดูดิ
เราต้องลองด้วยเหรอ
ไม่เอาฉันไม่ลองแน่ รอบนี้พวกเราสี่ดูกดีกว่าเนาะ
โอเค
มีไหมสี่ดูก
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยฉันเจอกุญแจ
แป๊บนึงแป๊บนึงหมูมันอยู่นี่หมูมันอยู่นี่เพื่อน
ไปจับมาดิ
จับเลยจับเลย jubjang
ฉันจับก่อนฉันจับก่อน
กุญแจกองห้าครับ
โอ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้วอ่ะ
ไม
พี่ไม้ช่วยไปกินหน่อยพี่ไม้ช่วยไปกินแต่แจ๊คขอจับหมู
่
โอ้ช่วยไงนี่
แป๊บ
jubjang ได้ไหม
ได้พี่ให้มันกินก่อน
หมูกินยัง
ได้ละ
โอ้โห
เอาไปแขวนก่อนไหม
เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงโหดร้าย
สะบัดด้วย มันมามันมา มันมา
มันมาตรงไหนนะ อย่ามาตรงฉันก็พอ
โอ้ my god
โอเคฉันรู้สึ
หนี
วิ่งพี่กิตวิ่ง
กมีความสุขแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
อ้าวมีคนโดนแทนเรา
โอเคเลย มันอยู่ตรงท่อฉัน
ดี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 ฉันขอเอาหมูไปแขวนก่อนนะ
เอางั้นเดี๋ยว
เอาแขวนเฉยๆนะอย่าเพิ่งทำพิธี
แขวนเลยแขวนเลยมันจะได้
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ระวังเหยียบเลือดเลือดลด
โอเคตอนนี้เรามี
กระดูกนะผมวางไว้สองอันเห็นแล้วใช่ไหม
ดูกสำรองอยู่ตัวนี้หนึ่งอันครับ
โอเคผมไปหาหมูก่อน
หมูตัวที่หนึ่งหมุนเลยนะพี่กิตไป
เอาหมุนเลย
เฮ้ยนาย
จัดการด้านบน
อย่าพึ่ง
อะไร
มันอยู่กับฉัน พี่ไม้คานมาอ้อมพิธีเลย
เดี๋ยวเจอห้องพิธีเจอห้องพิธี
ไปพี่กิตไป
โอเคเตรียมแขวนครับ
Go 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 Jubjang เติมน้ำมัน Jubjang เติมน้ำมัน
โอเคได้เพื่อน
พี่ไม้เจอกันห้องพิธี
โอเคกำลังหาทางไปอยู่
เติมแล้วฉันเติมน้ำมันอยู่
แขวนแล้วแขวนแล้วแขวนแล้ว
โอ้ ตอนนี้มันคลั่งใหญ่แล้วมันคลั่งใหญ่แล้ว
แขวนขึ้นไปแขวน
โอเค
โอ้ย หนู พี่กินหมุนเดี๋ยวหนูไป โอ้แล้วนี่
โอเคโอเค
โอ้ยไอ้น้ำแตก
อะไรเนี่ย อยู่ดีๆท่อมันก็แตกอะ
แต่ว่าโรงงานมันใกล้จะระบึ้มแล้วนะ
แขวนยัง
โอเคแขวนแล้วไป
มันวิ่งมาหรือเปล่า
เฮ้ยมันมามันมามันมา เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งมาหา
เอ้า มันกินใครอ่ะ
ตกใจอะ โอเคโอเคเอาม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 า ไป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 
มันวิ่งไปหาใครเนี่ย
มันคานอยู่
มันไปไหนแล้วไอตัวบ้านั่นไอนาธานไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่เห็น
เมื่อกี้มันวิ่งมาหาฉันแล้วฉันกระโดดข้ามตรงนี้แบบจุ๊กอะ
เอานายแขวนยังฉันหมุน
ไปแล้วไปเลย
เอาไม้มา
หมุนแล้วฉันหมุนอยู่นะเพื่อน
โอเคแล้วครับ
โอเค
โอ้ย
โอ้ยตัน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 
พี่ไม้ยังไงพี่ไม้ฉันเองฉันเองพี่ไม้หยุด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 
เฮ้ยมัน
โอ๊ยหนาวหนาวหนาวต้องรีบเข้าไปก่อน
เฮ้ยเราถูกขังเราถูกขัง
ไอ้มันขังเราไว้ในนี้ ไม่ โอ้โห พี่ไม้ ลาก่อนฉันว่าฉันน่าจะแข็งตาย
แย่ละ ก็เหมือนกันอ่ะก็อยู่ด้วยกันนี่
ว่านะไม่หรอก
ถ้าประตูเปิดไม่ทันเราแข็งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเปิดพอดีเฮ้ยบรรยากาศตอนนี้คือ มันเหมือนกับมันกำลังอาละวาด
โอ้โห
มันกำลังอาละวาด
มันอยู่กับคอย
ไม่ต้องกลัว Jubjang ฉันจะไปช่วยเธอ
หายแล้ว
โอ้โดนในท่อแน่เลยสภาพนี้
ไม่ท่อไม่ท่อ
ฉันเจอหมูเต็มเลยเนี่ย
<gasps>
ตอนนี้มันเรียกลูกสมุนมาค่อนข้างเยอะมากขึ้นแล้วนะ ทางเดียวที่เราจะรอดไปได้คือ
แจง
เรา
วันนี้
ดี
ต้องหาให้ครบ4ตัวทุกคนไม่งั้นเราจะตายเลย
พี่ไม้
อีก 3 ตัวครับ
หาไม่เจอเลยอ่ะ
3ตัว
โอ้
อ้ายหมูเต็มเลย
มันคือการแบบออบบี้
ทางไหน
โอ้ย
ชัดๆอะ
ผ่านไฟฉายหมด
หมู500,000 ล้านตัว
เรียบร้อยจบ
500,000 ล้านชาติ เฮ้ย2ตัว2คนตายเหรอ
ใช่ผมโดนหมูฆ่า อ้าว
สวยแล้ว
โอ้ my god
อ้าว3 คนครับ
ไม่ไม่ไม่เพื่อนไม่อย่า
มีปล่องพยาบาลแต่
พี่แป้งมีกระเป๋า
มา
ไม่ได้อะ
พยาบาลตรง
ห้องพิธี
เพื่อนอย่า
พวกเรา
มาห้องพิธี
เพื่อนอย่า เพื่อนเอ้ย
ไม
เอาวิธี
่
โอ้โห โดนแท้ เฮ้ย
นายโดนท้ายลมเหรอ
โอเคฉันโดนแท้แล้วตอนนี้ฉัน
เออ
กำลังจะตาย
เออ
อือ
เฮ้ยเอาละทุกคนกินกันได้ตามสบายบุฟเฟ่มื้อนี้พ่อเลี้ยงเองจ้า
โดนหมูกิน
นาธาน
เดี๋ยวพ่อก็มากินหมูต่อเนี่ย
ไอ้เพื่อนเลว
โอ้โห ถ้ากับว่าตอนนี้มีใครถือหมูแล้วบ้าง
ผมก็แขวนหมูแขวนไว้หนึ่ง
ไม่มีไม่มี
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
แขวนหนึ่งแขวนหนึ่ง
อันนี้ตัวที่แปดตัวที่แปด
แต่มีกระดูก
ถ้าสมมุติตัวที่8ตัวของฉัน ตัวที่เท่าไหร่9 เหรอ
ลองแป้งจะ ลองแป้งตัวที่แปดเอ้า
โอ้มันมาจากท่อมัน
โอ้ my god my god
มาจากท่ อ
บ้าแล้ว
ไฟฉายฉันหมดไฟฉาย
ผมช่วยแจงไอ้ช่วย
เดียว
ฉันหมด
แป้งก่อน
ไปช่วยพี่แป้งก่อนเร็ว
มีฉันคนเดียวหรือเปล่าที่กำลังตายอยู่ฉันอยู่
ใช่ใช่
มันมา
ไกลมากเลยแป้งเอาหนึ่ง
ช่วยด้วย
เฮ้ยฉันจะตายเพื่อน
อยู่ไหนอะ
ฉันอยู่กับพี่แป้ง ฉันมีกระดูกด้วย
จุ๊บแจงวิ่งหนีไป
แต่ไฟฉายฉันหมด
วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ no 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 โอ้โหแป้งพี่จะช่วยยังไงวะเนี่ย
จะไปห้องทำพิธีอุ้ย มันวิ่ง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 ขึ้นชั้นสองมันวิ่งขึ้นชั้นสอง
ก็นั่นแหละครับผมชั้นสองผมอยู่ชั้นสอง
ช่วยด้วยพี่ไม้
อุ้ย
เอ้าผมเอ้าทำไมโดนกัดผมช่วยแป้งก่อน
เฮ้ยเอา โอ้โห โดนกัดต่อหน้า
โอเค
ไปละ
โอ้ย
พี่แจงมีหมู แจงถือหมู
ไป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 แขวนไปแขวน
หมูตัวที่เก้า
ไม่ได้มันต้องหมุนก่อน
เดี๋ยวฉันหมุนให้เดี๋ยวฉันหมุนให้
เปิดไม่ได้
ไปเจอกันที่ห้องหมุนนะไปเจอกันที่ห้องหมุน
เปิดห้องไม่ได้
ตุ๊กแจมาทางนี้ตุ๊กแจมาทางเอ้ยมุดท่อดิมุดท่อ
โอ้ยที่นี่จะถล่มแล้ว
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดประตูเปิด
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยฉันเจอดุกฉันเจอดุก
ฉันขึ้นไปใส่นะฉันขึ้นไปใส่หมูก่อน
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
แป๊บนึงฉันเหยียบเลือด
ฉันต้องการหมูตัวสุดท้ายฉันได้กระดูกหมูตัวสุดท้ายมา
ฉันตอนนี้มีหมูกับฉันตัวหนึ่ง
ว้ายฉันเกรงว่าฉันจะตายฉันเกรงว่าฉันจะตาย
ใจเย็น
ไปเอาให้รอดนะเอาให้รอด
แขวนเลยแขวนเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว เอ๊ะ
แขวน พี่กิตฝากช่วยเพื่อนด้วย
เติมมันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยหมูตัวสุดท้ายอยู่ในนี้
อยู่ไหน
จับมันจับมัน
มีดูไหมมีดูไหม
อ่ะ มีพี่มีดูพี่กำลังล่อมันอยู่
นาธานโดนลงไปแล้วนาธานโดนลงไปแล้ว
เร็วอย่าช้า
ฉันเติมน้ำมันฉันเติมน้ำมันฉันเติมน้ำมัน
มันต้องกินแบบ slow life นะ
พี่กิตช่วยด้วยพี่กิตมันมา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ก้าวแล้ว
เอามา
ไม่นะจุ๊บแจงเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
พี่กิตไปช่วยพี่ไม้ก่อน
เติมน้ำมันด่วนเลยหนูได้ตัวสุดท้าย
เติมอยู่ฉันเติมอยู่
ไป
โอ้จะถล่มแล้วโอ้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เติมแล้วพี่แขวน
แขวน
มันมา
ด่วน
ลงมา
แล้ว แขวนแล้วหมุนหมุน
เอาหมูลงเอาหมูลงหมูลง
หมุน
เร็วยังกันอยู่พี่กิตยังกันอยู่
เฮ้ย กำลังดูอยู่
<chuckles>
เออ เอาไม้มา
เย้
สิบ ช่วยพี่ไหม
เย้ พี่ไม้
โอ้โห
ปืน
โอ้
yes
เราต้องหนีไป
โอ้โห
แล้วไงอะ นาธานอยู่ไหน
นา
ไม่รู้เฮ
ได้ยินแต่เสียงคำราม
ธาน
เฮ้ย
มันสงบไปแล้วอ่ะ
มันเงียบแล้วอ่ะ
หายไปแล้วเฮ้ย
<gasps>
และแล้วการทำพิธีก็จบลง นาธานต้องได้รับการลงโทษ แกเอาอาหารของฉันไปจนหมด ไม่ และอย่างนี้ฉันจะกินอะไรฉันหิวฉันโหย ไม่นะ
โอ้
โอบาสนา
นาธาน
อะไรแม่มา เลือดของเขาทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นและต่อไปคือตาของแก ไม่อาซาเซลกำลัง ได้รับพลังเพิ่มเหรอ
โอ้
โอ้ my god อุ้ยและแล้วนะคะเราก็สามารถกำจัดนาธานได้จนสำเร็จค่ะในโรงฆ่าหมูแห่งนี้บอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะเพราะว่าภาคนี้เนี่ยเขามีการแบบคลานในช่องด้วยช่องแอร์แล้วก็ยังมีหมู
อืม
อืม
อีกเยอะนะคะกับตัวปีศาจหลายตัวมากๆเลยแถมยังมีเทคนิคการแบบล็อกห้องฟรีซให้พวกเราแข็งตายด้วยเนาะ
ท่อ ใช
เกือบ่ตายหลายรอบนะในห้องฟรีซเนี่ย
ใช่ เอาละค่ะและถ้าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะจากกันเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูฉากจบแบบอื่นๆดูดีกว่าว่ามันจะหลอนขนาดไหนนะคะงั้นไปดูกันเลย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
และอีกหนึ่งฉากจบโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โดนชำแหละเหมือนกับหมูตัวหนึ่ง
อื้อหือ
กระดูกฉันจะเอาไปต้มเล้งส่วนเนื้อฉันจะเอาไปตุ๋นเป็นพะโล้เลยล่ะ
โอ้โหยังโหดอ้่ะ
โอ
โหดมากฉากนี้
หลอนมาก หุยเฮ้ยมีฉากจบใหม่
อะไรอ่ะ
เป็นฉากหมู
ฮะ
กำลังบดเราอ้ายไม่นะ โอ้โห พระเจ้าช่วย รู้สึกถึงความรู้สึกหมูเลย
เซฟ
เฮ้ย
เซฟเซฟ
แสบ